สวัสดีครับ วันนี้ลุงเป็ดพามากางเต็นท์ ที่หาด EOD สัตหีบแสมสารนะครับ บรรยากาศ วันนี้วันศุกร์ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เนี่ยที่มาติดมาด้วยกันครับ เดี๋ยว เราจะกางเต็นท์กันตรงนี้นะครับ อันนี้ก่อนนะครับให้ชมภาพบรรยากาศสวยๆ
เดี๋ยว พอชักมาหัวล้านเลยดิ
อ่า <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สะท้อนแสงปิดก่อน
ได้ได้พี่ไม่ต้องปิดครับอย่างเงี้ยชัดกว่านั่นแหละ
พี่นี่พี่คะ
อืม
อ่าเข้าเข้าฉากแล้วเข้าฉาก
อ้าว ตามธรรมชาติเลยไม่ต้องนั่นครับอ่า
เป็ดพาตะลอน
ลุงเป็ดลุงเป็ด
พาตะลอน นี่คืออะไรเนื้อ
จิ๊บเป็นลบเอาเองนะ
นี่นี่
หรือส่งส่งห้องใหญ่
หมูกระทะ
ส่งไปเลยพี่เราระดับเราแล้วธรรมชาติ
ส่งห้องใหญ่เหรอ
ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ
อยากมานานแล้วเนี่ยจริงคุณจิ๊บรู้ป่ะ อยากมา หลายรอบแล้ว
เพราะอายุเหลือน้อย
ที่อยู่แถวนี้ยังไม่ได้นี่นะ
เขาบอกว่า
เอานี่
ผมว่ามาบ่อยบรรยากาศตอนเช้าของหาด EOD นะครับ
การนวดเนี่ยนะ
ไม่อยู่แล้วเนี่ย
อ้าวครับนี่ข้าวต้มปลามื้อเช้าพี่เอาใหม่
ตอนนั้นไม่ไหวแล้วค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมื่อคืนเมื่อวานเกิดแผ่นดินไหวนะครับที่พม่าปรากฏว่าปาล์มตกใจนะครับขึ้นจากทะเลสัตหีบมาอยู่ที่ อาร์ EOD นะครับเป็นข้าวต้มมื้อเช้าวันนี้ ก็ดูนะครับเนี่ย เลือดยังนองเลือดสดๆเนี่ยเอามีดแทงเข้าไปในเลือดชุ่มกระฉูด
อ๋อมัน น่ากลัวว่ะพูดอ่ะ
ของเราสดครับปลาของเราสด
ที่พูดมันน่ากลัวมากไปแล้ว
เช้านี้นะครับข้าวต้มปลาอินทรีบวกด้วยไข่ปลาอินทรีนะครับเนี่ยไข่เห็นไหมไข่ไข่ไข่ ใส่ใบโหระพานะครับเดี๋ยวจะพอต้มเสร็จแล้วจะให้ดูทีว่าใส่ใบโหระพาอร่อยแค่ไหนก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลวก
นี่อด
<laughs> วิธีการแล่ปลาก็ไม่ได้ว่าแล่กันส่งเดชนะครับต้อง แยกก้างแยกเนื้อเพื่อจะให้สะดวกกับเพื่อนเรากินจะได้ไม่ติดคอ นะครับอันนี้อันนี้ชิ้นเนื้อนะครับนี่ชิ้นก้าง พอเราลวกพอเราแล่ชิ้นก้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ลวกเสร็จแล้วเราก็ดึงก้างออกให้เพื่อนสะดวกอีก
พี่สอนหนูรู้แล้ว
โอ้ อันนี้นะครับ
พี่อยากกิน
หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า
กุนเชียงใช่ไหมให้เป็ดทอดก่อน อุ่นก็ผัด
นี่ครับ ดูสิครับความสดของมันครับ เนื้อ ยังแดง นี่ครับสี่เหลี่ยมลูกเต๋า
มามันกินทั้งวันอยู่แล้วไงเดี๋ยวมีวันนี้
พอต้มน้ำเดือดครับน้ำเดือดใส่เกลือไปนิดนึง ครับลวกสักหน่อย
เดี๋ยวค่อยดูตอนเสร็จนะครับอืม
ลูกเท่าไหร่
เปล่าน้ำอาทำน้ำทะเลมาเกลือให้มี ครับนี่ครับปลาอินทรีสดนะครับโลละสองร้อยหกสิบบาท จากอ่าว ระยองนะครับอ่าวระยอง
แสมสาร
อ่าวแสมสารนะครับ กระโดดขึ้นมาจากทะเลนะครับ มาหาเกลือกันรอเกลือ ไม่ต้องหรอกมั้งปลามเค็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ตามไป
ใส่เกลือไปหน่อย อันคาว แต่รับรองว่ามันอร่อยจริงเลยดูแล้ว
เนื้อแดงแจ๋เลย
อืม
อุ้ยหล่นหล่น เอาพูดไปบรรยายไป
ครับสำหรับกุ้งใส่ทีหลังครับเรือละร้อยสองร้อยหกสิบ อันนี้พอเราใส่เสร็จนะครับ
เรามีเรามีงบบอกด้วยเรามีงบอยู่แค่คนละตัว
ตอนนี้กุ้งเรามี มีสมาชิกมาห้าคนนะครับ เอาไปห้าตัวก่อน เราทำหลายอย่าง คนละตัว
สอนเป็นลมแล้ว <laughs> โอ้ยให้คนละตัว สอนเป็นลมแล้ว
ไอ้ผมสละผมผมสละ
ผมสละสิทธิ์
โอเคเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับเอาขึ้น
ครับคุณเชียงครับอีกมื้อหนึ่ง
กุนเชียงเนื้อ
กิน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 คู่กับข้าวต้มปลาอินทรีของเจ้านู้นนะครับ ว่าเจ้าไหนจะอร่อยกว่ากัน มื้อเช้าครับ
เฮ้ยไอ้นี่หม้อนี่หูดีเว้ย
ไข่เจียวปูนะครับ ไหม้แล้ว
เออทำมัน
ไม่ก็ปิดกล้องหมดเลย
<laughs> คอนเทนต์เลยอ่ะไข่ไหม้
เห็นกันเด่นใหม่
โอ้โหนี่ข้าวต้ม ข้าวต้มไปสีมันสุดยอดเลยเนี่ย โอ้โหเนื้อล้วนๆไปใส่ใส่ใส่กุ้งย่างแล้วก็ปิ้งย่างบาร์บีคิว ครับอันนี้เป็นข้าวต้มปลาอินทรีนะครับใส่ใบโหระพา
เผลอแป๊บเดียวครับมันก็ลืมรีวิวดูหมดหม้อแล้วครับ พอตักเอาข้าวต้มอีกหน่อย เมนูอีกอย่างหนึ่งคือแกงคั่วหอยขมนะครับของฝากจากแสมสารสัตหีบ
เฮ้ยเอากุ้งให้
พอแล้วค่ะ ไม่ต้องให้หนู
อะไรตลอด
อ้าว
เขามาอะไรเดียว
วันนี้ มื้อที่สองนี่เราจะมีอะไรบ้างครับ คุณเชฟ
วันนี้นะครับก็นำเสนออาหารอาหารเดิมครับเราก็มาประยุกต์ใหม่ก็มีแกงคั่วหอยขมนะครับใส่ใบโหระพาไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็จะมีผัดชา รวมทะเล แล้วก็ จะมีต้มยำโป๊แตกนะครับก็ไม่ได้มีอะไรครับหอยเมื่อวานครับเอามาแกะมาครับจากนึ่งมาเป็นต้ม
อืม
นะครับไม่ต้องหัวเราะครับแล้วก็เราก็จะมี อย่างสุดท้ายเลยละครับก็
ชาบู
ชาบูชาบูหมูกระทะนะครับชาบูหมูกระทะก็ ก็เอาไอ้พวกนี้แหละครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยเอาไป
อืมอืม
เอาไปประยุกต์นะครับเพื่อกินหลากหลาย
เพื่อเพื่อให้หมด
ไม่หมดครับไม่หมด ครับก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวดูเจอกันทีครับอีกรอบหนึ่ง
โอเคครับ
รอที่มันเป็นอาหารแล้วดูว่ามันหน้าตามันมันจะเออ
น่าทานแค่ไหน
น่าจะทานได้ไหนนะครับเพราะว่า
โอเค
วันนี้เป็นการแข่งขันนะครับที่หาด EOD นี่มันมีเชฟกว่าร้อยคนนะครับวันนี้เพราะมันร้อยกว่าเต็นท์เนี่ยเดี๋ยวจะต้องโชว์กันว่าใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีกรรมการ
เหนือกว่าใครนะครับ ได้ครับครับครับ
คอยชิมเดินชิมตามเต็นท์ว่าอันไหนจะ
ครับ
ชนะโอเคครับเดี๋ยวคอยติดตามตอนเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
กาดขาวแล้วกินไอเนี้ยค่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
อ่า หลังจากที่ได้ทำวัตถุดิบมาแล้วตอนนี้กำลังปรุง เมนูอาหารนะครับวันนี้เชฟทำเมนูอาหารอะไรครับ
อ๋อหนูมีเห็ดด้วยนะคะ
เดี๋ยวล้างล้าง
เห็ดหนูก็ซื้อ
อันนี้ผัดชาทะเลรวมครับ
มันใส่ ใส่อะไรเลย
ผัดชาทะเลรวมนะครับก็
น่ากินมากครับ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ
อืม
ก็ปลาดามีก็ใส่เข้าไป
มีอะไร
ใส่ใกล้ๆหน่อยนะ ทุ่มหน่อยทุ่มหน่อย
นี
หนูรู้นะต่อไปเราขาย
่น่าทานมากเลยครับอื
ผัด
มนี
กะละมังถาด
่
เออ
ใหญ่ๆอะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เวลาใส่ผักใส่อะไร
ผมผมกินมันไม่เผ็ดนะ
อืม
เฮ้ยพอแล้วพอเผ็ดนะพอแล้ว
พอแล้วมั้ง ไอ้ ผมผมจะกินให้มันเผ็ดรสมันจัดเขาจะคนอื่นเขากิน
โอ้ยพอแล้วเดี๋ยว
จานจาน
เมียก็
จาน
บอกยาวเผ็ด
ไม่มันเผ็ดเดี๋ยวกินกันไม่ได้เอาอายุมากๆกันแล้ว
อืม
มาวัดได้ไงวะ
อ่าอันนี้เมนูต่อไปนะครับจะปลากระพงผัดขึ้นช่าย
เปิดแก๊สแล้วใช่ไหม หนูฝากด้วย
แล้วก็
ให้หนูไปล้าง
กุ้งนี่ทำอะไรครับ
กุ้งนี่เดี๋ยวสองอย่างนะครับจิ้มจุ่ม กับโป๊ะแตก
ชาบู
โป๊ะแตกโป๊ะแตก
โอเคครับเดี๋ยวรอดูเมนูต่อไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ
เปล่าบอกเขาว่าถ้าเขาสั่งเซเว่น
ผัดชาทะเลครับ
ลืมเข้าเซเว่นด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผัดฉ่าทะเลรวมปลายซี
ทะเลรวม
พี่เป็ดอะเข้าไปซื้อน้ำ
อืมอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก่อนก่อนจะเลี้ยวมาเนี่ย พูดถึงเซเว่นที่ใช่เซเว่นปากซอยหรือเปล่าที่มันมาส่งของไกลเหมือนกันนะ
เหรอแต่ว่าเขาจะอยู่ในระยะเท่าไหร่อ่ะห้าสิบ
ตรงหน้าโรงพยาบาล
ทรงทรง
ห้าสิบเมตรเอ้ยไม่ใช่ห้าสิบ
ที่อ้อยแวะนู่นน่ะปากซอย
กิโลอ่ะ กิโล
โอเค
ใหญ่เลย
กิโลครึ่งอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เขาก็จะมาส่ง
เมนูต่อไปนี่ทำอะไรครับ
น่าจะถ้าจะมีก็ต้องนู่นนะ
ปลากระพง
ไม่เป็นไรแล้ว
ก่อนถึงโรง
ขึ้นช่าย
มันลื่นเดี๋ยว
พยาบาลเลยอ่ะ
หน้าโรงพยาบาล
อย่า
ครับปลา
นู่นนะ
เลยอย่าเลยสงสารเขา
กระพงผัดขึ้นช่ายครับเมนูต่อไป
ไม่มาลงลงมา
ครับเมนูนี้ปลากระพงผัดขึ้นช่ายนะครับ เหลือจากปลากระพง ราดน้ำปลา
กระพงน้ำปลา
ที่อย่างมาแบบ
มันสุกหมดแล้วพี่
อืม
มันกินแค่เราปรุงเครื่องปรุงเอาไว้อะ แล้วก็นั่นลงไปคลุกก็โอเคแล้วเพราะว่ามันสุกแล้วปลา
อืม ใช่ปลาสุกนะ
อะไร
มันมัน
กุ๊กได้ยังอันนี้
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
เชฟนี่เชฟจาก
ล้างถ้วยได้แล้วค่ะ
คลองมหาสวัสดิ์นะครับ เชฟนี่คู่แข่งเชฟถนอมเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นซีกันกับเชฟถนอม
ไม่
เชฟถนอมยังไม่กล้ายุ่งกับผมเลยเพราะว่าทำไม่อร่อยกันหนีเลย
เอาพี่ present หน่อย
อืมดูมีน้ำมัน
อันนี้มันน่าจะเป็นมื้อกลางวันนะ มันเยอะขนาดเนี้ย
นะ
คือ
ทั้งวันเลย
เออมันน่าจะเป็นมื้อกลางวัน
กินเล่นไง
คืนนี้ กินกันให้หมดนะคะ <laughs> เช้าจะได้เก็บกินเลย
เฮ้ยพ่อใส่อะไรใส่ลงไป
ฮะ
เดี๋ยวมันเปรี้ยวนะ
เอาก็
เอาน้ำมันเอาทอดไข่
มันไม่มีน้ำเปรี้ยวไง
เปรี้ยวมันมีน้ำจิ้มไอ้มันมีนั่นอยู่นะมะนาว
มา
อ้อยตีไข่ห้าฟอง
อีกหน่อย
พี่เอาอะไร
ไข่ไข่ไข่เจียว
ไข่เจียว
อืม เหนือน้ำมัน
เอาไข่เจียวอีกเหรอ
หรือไม่ต้องครับไว้เช้าไข่กระทะดีกว่าไหม
เออเออเช้าไข่
เออ
เฮ้ย
กระทะ
เออ
แต่ไม่มีไข่กระทะไม่มีอะไรแล้วอ่ะไม่มีเครื่อง
นี่มีกุนเชียงแล้วไม่ต้องเอาไข่แล้วมั้งเนาะ
อ๋อเอองั้นกินไปเถอะ มีอะไรก็กินไป
แต่เช้าทำ
ไข่กระทะไม่มีเครื่อง
เพราะว่าเช้าเขามาเปล่าเช้าเดี๋ยวเขาไม่มา เขาตะโกนไม้เปล่าเช้าอ่ะ
ไม่มา
ปลากระพงผัดขึ้นช่ายนะครับเสร็จแล้วครับ แต่รสชาตินี่เดี๋ยวต้องชิมอีกทีครับว่าอร่อยไม่อร่อย การันตีโดยเพื่อนเชฟถนอม
เนี่ยเชฟถนอม
ที่ ไข่ค่ะ พี่แบบฝั่งนี้เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปแข่งกับเชฟถนอมเลยนะ
ให้พี่สอน
อ่า
ทอดไข่
ให้ปล่อยให้เชฟเขาเก่งอยู่คนเดียวพอแล้วอย่าไปยุ่งเขา
มา
โหน่าทานมากเลย
อ่า
เขาบอกการทำกับข้าวมันไม่ได้อยู่อร่อยก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าการเขาเรียกการจัดวางการจัดเรียงแบบเทใส่อะให้มันแบบใส่ใจมัน
เออให้มันแลดูน่ากิน
อืม
มันจะรู้แบบ นะ
พอมันพอมันดูน่ากิน
นี่ ต้องเคาะ
พอดูน่ากินก็เขาเรียกมีชัยไปกว่าครึ่งอ่ะ
อ่ามีใจอยู่ครึ่งเห็นนะ
ไข่ละ
โอเคครับเดี๋ยวนะมันร้อน
ร้อนก็ลงได้แล้ว
เสร็จแล้วนะครับน่าทานมากโอเคครับ
ใส่พริกไทยหน่อยขอทำเสร็จแล้ว
อันนี้ เมนูประจำชาติไทยเลยครับ ไข่เจียว
ยังไงกินเล่นได้
อ้าว
เออ
แล้วไอ้นี่ดีกว่า
ต้องหลีป่ะ
โอ้ยไม่ต้องเอามันหนานี่
พี่เอาไฟอ่อนหน่อยแล้วเดี๋ยวมันไหม้แบบเมื่อวานอ่ะ
อ๋อ
เมนูสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ผัดทะเลผัดชา ข้าวผัดกุ้งหอยขมแกงคั่วหอยขม อันนี้มีน้ำพริกกะปิ
นี่มะม่วง
แล้วก็อันนี้มีปลาขึ้นช่าย ปลากระพงผัดขึ้นช่าย กุนเชียงทอด เดี๋ยวมีรอบดึกมีชาบูอีกนะครับ
เดี๋ยว
ที่ไม่ถึงนี่หรอก
เสร็จเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือ
เออลองชิมดู
มื้อเย็น
ถามไม่แป้งนี่แถวพระรามสาม
เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
โอ้ยพระรามสามมัน
อร่อยครับ
ทำงานอยู่โรงพยาบาลรามา ลูกเป็นหมอด้วยนะ
ดูแล้วหมอไงล้าเหมือนกันแหละโรงพยาบาล
มื้อนี้เป็นมื้อประประวัติศาสตร์นะครับรวมตัวกัน
เปิดใหม่ใกล้อนุสาวรีย์
อร่อยทักทายทักทายหน่อย
อ้าวพี่เป็นไงบ้างครับเชฟ
เป็นเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวส่งไปให้
เชฟกำลังสั่งชาบูแจก
เชฟหิวนะครับพูดไม่ออกเลยครับ
ครับนี่ครับ สดน้
ชาบู
อ่า
ชาบูรวมมิตร
อันนี้อันนี้ไอ้นั่น
ใครเอาได้อีกนะคะถ้วย
ำเนี่ยสอนเนี่ยตักให้สอนสอนมึงยอมแพ้นี่ไม่ใช่แล้วเว้ย
ส่งไปแล้ว
ติดคอแล้ว ใจเย็นค่อยๆกิน
ไม่ได้หิวเลย
เดี๋ยวตักให้สอน
เอาเลยพี่เดี๋ยวนั่นเลย
โอ้มันมันเยอะแยะอะไรเงี้ย
นี่นี่ให้เปิดดูเปิดหรือยังล่ะ